วันนี้เราจะไป
ต้นไม้
ที่ไหนครับ
เซ็นทรัล
<laughs>
อุ้ยขอกระดาษชู่กระดาษชู่ไม่มี โอ้ไม่โอ้ไม่
อ้าวเช็ดดิ
หกค่ะหก
เกี่ยว
สวัสดีครับ สวัสดี นิ้มสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
นี่ คนใหม่นะครับ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
น้าน้านาวน้านาวต่อผมมากับไปเหลาแก้มที่เกาหลีมานิดนึง วันนี้ไม่มีน้านาวนะน้านาวไปทำอะไรครับพี่ตุ๊ก
ทำเลสิก
ไปทำเลสิกตาเป็นไอ้มดแดงอยู่ วันนี้เราจะไปไหนกันครับไหนช่วยบอกให้พ่อชื่นใจหน่อยสิ
ซื้อต้นไม้
ที่ไหนครับ
เซ็นทรัล
<laughs> เราจะไปซื้อที่รังสิตคลองสิบห้านะครับสำหรับคนที่ไม่เคยไป
What?
ซื้อต้นไม้ที่รังสิตคลองสิบห้าวันนี้เราจะพาไปดูว่ามันมีต้นไม้เยอะขนาดไหน
หลังสิบสองสิบห้าคือ
ต้นไม้เนี่ยเราเคยไปซื้อแล้วรอบหนึ่งเยอะมาก มีทั้งไม้ดอกไม้
มี มีปลาด้วยไหมคะ
ประดับ ปลานี่ไม่ ไม่มีนะใครอยากซื้อปลา จริงเหรอเรนนี่ก็อยากซื้อเหรอเอองั้นเดี๋ยวขากลับพ่อพาไปแวะสนามหลวงสองเพิ่มอีกก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการขับรถระยะไกลจากบ้านเราไปถึงรังสิตคลองสิบห้า
อะไรคือคลองสิบคลองสิบห้า
ฮะ คลองมันก็คือที่มีน้ำใช่ไหม
ก็คลองไงจะรู้แล้วว่าคลองคืออะไร
เขาก็ไล่เป็นคลองเขาก็นับเป็นมีคลอง
ก็คลองที่มีปลา
ที่เราต้องไปซื้อต้นไม้ก็เพราะว่าที่สามพรานเรายังขาดที่ใส่ต้นไม้เพิ่มฮะ
เออทำไมปลา
เฮ้ยขอพูดบ้างเซ
เมื่อคืนจินบอกจินไม่อยากซื้อต้นไม้
ทำไมอ่ะ
Why why you don't want to go?
เรา ต้องทำให้โลกนี้สีเขียวเข้าใจป่ะลูกเราเอาต้นไม้มาปลูกเราแล้วต้นไม้มันจะโตเต็มพื้นที่ของเราเลย ต้นไม้ทำให้มีออกซิเจนออกมาไง เราหายใจด้วยออกซิเจน
ต้นไม้คือออกซิเจนเหรอ
ต้นไม้ช่วยทำให้มีออกซิเจนออกมาทำให้เราหายใจอยู่ได้ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้เราก็จะตายเข้าใจเปล่า
เหนื่อยไหมคะ
เข้าใจเหรอจริงป่ะเนี่ย อ่าเพลงมาแล้ว
โอ้โหจินถือกล้องเต้นเองเลย
โอ้โหจิน จินฟังเพลงยุคพ่อดีกว่า
น่ารู้ไหม
นี่ เป็นไง
อันนี้ชอบ ดูเลยนี่
นี่ชอบไหมลูก
เอ้ย
เทวดา
โอ้ยโบราณ โอ้ย
เอ้า เป็นเทวดาแล้วใหญ่ต้องมาเดินดิน ลืมเพดานดินจึงกินข้าวแกงทุกมื้อ เฮ้ยเศร้าเลยว่ะ
เดี๋ยวยังไม่ลง ยังไม่ลง
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงคุยสองคนกับเธอครั้งก่อน
ร้อง ลูกกรีดร้อง
ฉันนอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอนเฮ้ยอะไรวะ เรนนี่ร้อง
โอ้ อยากกินหมักฝรั่ง้
โอ โอ้ป๊าป๊าโอ้มามานะช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกันฉันจะรักเช่นป๊าป๊ารักมามาทุกวัน เฮ้เฮ้ โอ้เพลงนี้แม่งใช่เลยอ่ะ ใช่เลยนี่ไม่ได้ฟังมาสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ย จินพร้อมยังถึงแล้วนะลูกถึงสองข้างทางก็จะมีต้นไม้เต็มหมดเลยเห็นไหมแต่นี่ยังไม่ใช่ที่ที่เราจะไปนะครับเราจะเลี้ยวท้ายซอยสิบห้าคลองสิบห้าข้างในจะแบบต้นไม้เพียบเลยอะราคาก็ไม่แพงด้วยวันนี้เรามีงบเท่าไหร่ตุ๊ก
ห้าพัน
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูร้านนี้เป็นร้านแรกที่มีดอกบัวมีหนวดปลาดุกที่เราต้องซื้อรู้จักหนวดปลาดุกป่ะ
มีดอกไม้ไง
เฮ้ยรู้จักต้นไม้บ้างปะเนี่ย
ไม่รู้จัก
พวกคนไม่รักโลก
แล้วไม่แต่ตุ๊กปลูกถั่วงอกเป็นนะ
ถั่วงอกไม่ต้องปลูกหรอกโยนทิ้งมันก็ขึ้นแล้ว
จริงเหรอ
เออโอ้ย เบื่อจริงๆเลยคนไม่รู้เรื่องเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยพวกนี้ไม่รู้จักต้นไม้ลูกเราก็ไม่ชอบต้นไม้มีเราคนเดียวที่รักโลก ไป
อันนี้เป็นนิดเดียวนะแต่ว่าไอ้ก็นิดเดียว แต่ว่า มันเป็นเยอะๆนะ แต่ว่ามันกับมือได้นะ
นี่นะคะเราก็ถึงร้านขายต้นไม้แล้ว พี่เหว่งเขาก็
ดังนู้นค่ะ
มาซื้อหนวดปลาดุกนะคะ
ร้านไหนครับร้านนี้ ตรงไหน
เป็นชื่อพันไม้ชื่อหนวดปลาดุก ตุ๊กก็ไม่ใช่คนที่อินต้นไม้อะไรนะแต่ว่า
โอ้ยเลนี่จิก
คือเลือกไม่เป็นอะ เลือกไม่เป็นเลยต้นไม้
ครั้งที่แล้วซื้อไปเยอะครับแต่วันนี้เราซื้อไม่เยอะมากเดี๋ยวจะใส่รถ ของเราไป
เลนี่หนีแม่เร็ว
เจอแล้วนี่คือหนวดปลาดุกเราจะซื้อถูกเพิ่ม อันนี้อันเล็กๆอันหนึ่งเนี่ยนี่ให้ดูอันละสามบาท อันนี้มีลดไหมพี่
ไม่ได้แล้วจ้า
ลดไม่ได้แล้วด้วยเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ผมไม่ได้ซื้อถุงเดียวนะ
ได้แค่นี้ละจ้าราคาส่ง
เอาประมาณ เท่านี้ กี่ต้นนะ
ประมาณเก้าร้อยต้น
สองพันเจ็ดตายห่ามีงบห้าพัน
สองพันเจ็ด
<laughs> หมดแล้ว
ติดไว้ก่อนได้ไหม <laughs> หัวเราะเสียงหัวเราะแบบว่าบ้าเปล่าบ้าเปล่าติดเติดอะไร เรียบร้อยครับ เต็มจ่ายตังค์ เงินมันใช้ง่ายเหลือเกินอะไรมันซื้อแป๊บเดียวเองหมด
Come welcome.
No! My hand.
Oh my God, that looks strange. What kind of tree is that? It's moving.
Is it a snake?
I don't think so, honey.
เหรอว่าไงลูก มันคือเฟิร์น มันกำลังแตกหน่อออกมาเนี่ย มันกำลังจะงอกขึ้นมา เดี๋ยวออกมามันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ นี่มือจับที่นี่ นี่ อ่ะ จับขอหวยเหรอ นี่ ขอหวยเหรอ ขอหวยไม่ถูกหรอกลูก เพราะมันเป็นต้นไม้ธรรมดา
เฮ้ยทำไมอันนี้กลัวอะไรอ่ะ
ร้อนมากเลย I don't like it. I don't like to ซื้อต้นไม้
พี่พ่อ
นี่มาพ่ออุ้ม
เขามีอะไรจะบอกพี่เหว่ง
บอกว่า ว่าอะไรครับ
ไม่ชอบซื้อต้นไม้
ไม่ชอบซื้อต้นไม้ ไปเลยคนไม่รักโลก มาพ่ออุ้ม เห็นมอสไหมนี่คือความชื้นพืชมันก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ที่ห้อยๆก็สองพันห้าโอเคครับ เกินงบครับ ไม่ซื้อครับ อันนี้พันหนึ่งเหรอ อ๋อ นี่พันหนึ่งใช่ไหม เอาอันนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวไปเลื่อนรถมาจอดตรงนี้ได้ขนง่ายๆนี่ดูนะ
Lenny look, Lenny look, look at Daddy.
ดูดูพ่อ เตะแล้วมันเปิดเห็นไหมพอเตะแล้วมันเปิดขึ้นมาไม่ต้องใช้มือเลย อ่ะไปขึ้นรถ ดูนี่นะ โอเค เดี๋ยวต้นไม้มาใส่นะ อยู่นี่นะ
อะไรอ่ะ หาอยู่
สองร้อยต้น
สองร้อยต้นไม้
เท่าไหร่ครับ เฮ้ย ขึ้นรถได้ป่ะเนี่ย มันเบลอเลย ใส่ได้ใช่ไหม นี่ เมื่อไหร่ที่เงินถึงมือผมเนี่ย เจอต้นไม้แล้วปาไปจบ หมดตูด นี่เหลืออันหนึ่งใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
นี่สองอันแล้วเหรอ
ใช่นะสองอันคู่ค่ะ
เฮ้ย
สองอันคู่
โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวซื้อบัวได้อีกหน่อยหนึ่งพี่ซื้อสมุนไพรว่านมหาเสน่ห์ดีกว่า จะได้มีเสน่ห์เอาห้าอันเหงือกปลาหมอ เอานี่ สวยดีนะเนี่ย สวยไหม
อ๋อต้นอะไรคะพี่
ว่านมหาการ หมดภารกิจเราแล้ว ไม่ได้บัวนะครับ ได้อย่างอื่นมาแทนเพียบเลย ใช้เงินไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ยังอยู่ในงบนะคะ
อยู่ในงบครับ เรามีน้อยก็ใช้น้อยอย่าไปใช้เยอะ มีงบก็ไม่ใช่ว่าต้องถึงถึงงบนะเข้าใจป่ะไป
มีความดีคู่กายต้องมีความหมายในตัวเอง อดีตที่เคยผ่านมาเราคงต้องผ่านพ้นไปจะดีหรือเลวอย่างไร ขึ้นอยู่กับใจ เราเราเอง
เฮ้ยเพลงนี้แบบซึ้งเลยอ่ะ เราถึงสามพรานแล้วนะครับ <laughs> เย่
โอ้ยกว่าจะถึง
เย่เป็นการเดินทางที่ไกลมากตั้งแต่เช้า แล้วเราก็ส่งมิมกลับไปเรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้ลงนะครับ นี่มืดแล้วใกล้มืดแล้ว จินชอบไหมต้นไม้ ชอบเหรอ รู้ว่าพ่อรู้ว่าจินไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบไปดูร้อนๆอะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเรนนี่ชอบขนาดไหน แต่สำหรับเรานะครับ เราเวลาเราไป กิจกรรมอะไรต่างก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าลูกเราต้องชอบเสมอไปนะ บางทีต้องฝึกให้เขาไม่ไปที่ที่เขาไม่ชอบบ้างไปที่ที่พ่อชอบบ้างใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงล่ะ
ไม่ใช่ละ
เราก็ไปที่ที่เขาชอบบ่อยแล้ว บายบาย
ไม่ได้ Please subscribe here. กด subscribe ตรงนี้นะคะ กด subscribe ตรงนี้นะคะ กด subscribe ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย love you กด subscribe ตรงนี้ค่ะ